สวัสดีครับวันนี้พบกับ Game babar นี่เราจะมาเล่นกันในเกม ผีจุ๊กโจง นะ ไม่เคยเล่นนะแต่ว่า ก็ได้ลองแล้วดูสนุกดี เดี๋ยวเราจะเล่นกันเลย ผมจะเป็นตัวสีขาวนี่นะครับ ใช้ชื่อผีจุ๊กโจงแล้วกัน โอเค เล่นง่ายมากเราก็ลองคุย ที่3โอ้โหตายละ สู้หน่อยลูก เอ้ยที่4ที่3อึ๊บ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 โอ้โหที่3โอ้ยที่4ตาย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  ที่3แล้ว เอ้ยว่ายน้ำสู้ลูกสู้ลูกอีกนิดเดียวนิดเดียวที่2ก็ยังดีวะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหเอ้ยได้ที่2เลยเพื่อนๆไอ้ย่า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  เกือบตายเกือบตาย คือต้องติด1ใน3อ่ะถึงจะได้ของรางวัล ด่านนี้ใช่ไหมต้องเปลี่ยนละ เอาเป็นอะไรดีวะ มันก็ไม่ได้ อัปเกรดก่อน ผมไม่มีเรือไอ้ไม่มีสเก็ตบอร์ด ไม่มี สเก็ตบอร์ดยังไม่พบโอเคไม่เป็นไร เอาอะไรดีวะอันนี้แล้วกันรองเท้าไป เลเวล3ก็น่าจะวิ่งเร็วขึ้นเนาะ ไป โอ้โห ที่3ที่4ที่3ไอ้ลูกอึดหน่อยไอ้หนู ขอให้ติด1ใน3ติด1ใน3พอติด1ใน3พอโอ้ยสบายใจ เปลี่ยนก่อนมันเป็นเรือใบดีกว่า มันมีน้ำเนาะเรา ใช้เรือใบดีกว่า มันจะช่วยได้ ไวอยู่ไวอยู่ถือว่าไวอยู่นะ ปับปับปับ อุ้ยมีตัวเป็นสเก็ตบอร์ด อย่างที่หนึ่งอยู่ เรือใบเรือใบ ไม่เป็นไรน่าจะไกลละ ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้วที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งแน่นอนที่หนึ่งแน่นอน <laughs> มีปีนเขามีว่ายน้ำ นางพญาสั้นเอาปีนเขา อันนี้อะไร เฮ้ยเจ็ตอะ เอาไม่ได้ เอาให้ดู ที่สอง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  ที่สองที่สองโอ้โห เร็วมากเลย ตอนนี้ผมเป็นที่หนึ่งแล้วเพื่อนๆ ที่หนึ่งแล้วผมที่หนึ่งอยู่ผมเป็นที่หนึ่งอยู่ ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับ ไอ้ยา เอาเลยเอาเลย โอ้โหมีตัวไอพ่นอ่ะ โคตรไวเลย ที่สองก็ยังดีนะ โอ้โห ถ้าผมมีตัวไอพ่นยังไงก็ชนะนี่ก็ที่หนึ่ง เสียดายเสียดาย ขอบคุณครับ ไม่ต้องแข่งละ โอ้โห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 18 คน เฮ้ย ไม่ผิดที่เลือกว่ายน้ำตอนนี้ผมเป็นที่หนึ่งอยู่ วิ่งไอ้หนูอีผีจุ๊กโจงสุดยอดมาก ใช้อะไรดีวะ ทางว่ายน้ำค่อนข้างสั้น โอ้โอเครองเท้าวิ่งดีสุด ที่สอง ไม่เป็นไรที่สองก็ยังดี โอ้ ต้องเรือใบแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือสองคนสุดท้าย และไม่ได้ดูเรื่องของเขาเป็นอะไร อย่างนี้ก็ชนะสิครับ โอ้เรียบร้อยเพื่อนๆไอ้ยา เอาละ <laughs> ได้การ์ดพิเศษว้าว เขียวไปเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าผีจุกจงผมจะ สนุกสุดๆขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ